ป่าไม้พัฒนาหรือบ้านที่ใกล้เคียงแก้งนงแก้งนางเนี่ย บ้านทุกบ้านทุกหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านขยายโอกาส ถ้าที่แถวเนี้ยไม่มีไฟป่านะผมเชื่อว่าความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาเหมือนเดิมนะ
ไม่มี ใช่
ครับ
ต้องมี เมื่อก่อนเคยมีน้ำตกตาดทองใช่ไหมครับ
จ้า
อยู่ทางลงบ้านพลนาดีน่ะที่เขาวงน่ะ
ไปเขาวง
ครับผมใช่
ตรงนั้นเมื่อก่อนน้ำไม่เคยแห้งนะครับ
พอมี
แต่ด้วยที่ว่า ทรัพยากรมันถูกไฟไหม้ไปทุกปีทุกปี
มันก็เลยแรง
มันทำให้มันเสื่อมสภาพไป แต่ถ้า ไม่มีไฟเข้าสัก3 ปีผมเชื่อว่าความอุดมสมบูรณ์กลับมาเหมือนเดิม
อืม
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
บ้าน แมน บ้านก็ตูม ในหลวงเคยเสด็จ
ครับ
แน่นอน
ก็จะมีโครงการของ
ในหลวงโอเคครับตามนั้น
มายืนด้วยกันกันดีครับ
ไปแม่
ไม่เอาไม่เอา
มันก็จะมีโครงการของ
โอ้ย
พระราชินีนะสมเด็จพระราชินีที่บ้าน
ครับผมศูนย์ศิลปาชีพครับ
นาโคกรุงเป็นศูนย์ศิลปาชีพนะครับศูนย์ศิลปาชีพเมื่อก่อนใช่
ค่ะมีค่ะ ทอผ้าไหมสมัยนู้น
เมื่อก่อนสมเด็จพระราชินีนาถก็ท่านก็เสด็จมาทุกปีนะครับ
จ้า
มันจะเป็นประวัติเนาะ
บ้านของตูมนี่สมัยเมื่อก่อนยังไม่มีถนนนะครับ
ค่ะไม่มีไฟด้วย
ในหลวงรัชกาลที่9เสด็จมาบ้านของตูมครับ
เมื่อก่อนเฮ็ดจังไดอยู่
สมัยเปรม
บ่มีถนนคืออยู่ได้
บ่มีเพื่อนก็
พัฒนาสมัย
เขาเดินข้ามไปนี่ลุง
เดินนี่เนี่ยเดิน
เดินข้ามไปนะครับ
เดินไปนี่
อ
ไปทางบ้านโพน
ถึงอำเภอนาแก
ย่างเบาทิ้งเกิดนะครับเกิดที่บ้านกอกจริงแต่ว่า 2 ปีกว่าจะไปแจ้งเกิดได้เพราะว่าสมัยเมื่อก่อนไม่มีถนนนะ
เอิ้นทาง เขาเอิ้นทางงัวทางเกียรติปะ
เดิน
ครับ
โอ
ต้องเอา
้
ทางเกวียนบอก
ไว้เวลาแบบว่าสะดวกจริงๆแล้วก็เดินข้ามไปแจ้งเกิดที่อำเภอนาแกนะครับ
ขึ้นฮอ จ้าสมัยนั้นเข้านาแก
แล้วก็คนสมัยก่อนๆนะ
สมัยเข้านา
บางท่านก็20 ปีอย่างหลวงอย่างคุณอะไรตาทวดเข็มนี่ก็เกือบ30
จ้า ตาทวด
ปีนะครับ
ถึงจะแจ้งเกิดได้ดิ
จะไปแจ้งเกิดเพราะสมัยเมื่อก่อนมันเดินทางลำบากครับ
จ้า
อืมอืม
ต้องเดิน
โอ้ไปต้องไปแจ้งหน้าแก่ผมบอกกับลุงหิน
ไปเที่ยวงาน
แหมแต่ก่อนมัน
ขึ้นกับนครพนม
ทาส
ขึ้นนาแก่
ไป
นะ
หมดไหน
เที่ยวงานทาสก็
บ่
แหมนาแก่แต่ก่อนมันขึ้นนครพนม
เดินข้ามนะคะ ค่ะ
โอ
จังหวัดมุก้เนี่ยเพิ่งจะตั้งเป็นจังหวัดเมื่อ 2525
ปี 2527มั้ง 25 25
อืม
25 ครับ
ประมาณนั้น
ปีครับแต่เพิ่งจะมาพูด
ตอนนั้นพ่อ
อ่าน <laughs> เพราะนั้นเรมอยู่
เบาดินเป็นผู้ใหญ่บ้านโอเคครับ
ตอน
ด้วยกัน
โอเคครับ
นี้เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
อันนี้เป็นลูกศิษย์
นี่ผู้ใหญ่บ้านไหมเนี่ยครับเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ใช่ครับ
อนาคตอนาคต
แล้วต่อไปอนาคต
สมควรได้อยู่
อนาคตก็
ทัวร์ยิ่งจะลงอยู่
ทัวร์ลงยาดอกเรื่องของ
อ้าว
อย่าเพิ่งคุยเรื่องผู้ใหญ่บ้าน
ทัวร์ อย่าไปสนใจ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก่อน
ก็
แต่ว่าสมัยเมื่อก่อนนะ
เดี๋ยวให้เป็นเขาเรียกอะไรมัคคุเทศก์ก็ได้
ผู้ใหญ่
บักเทศก่อน
เป็นไกด์เป็นไกด์
เป็นไกด์ก่อน
ไกด์นำเที่ยว
เป็นไกด์เล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน
สมัยก่อนเนาะถ้าทางราชการจะมาก็ต้องนั่งคอปเตอร์มาอย่างเดียวเฮลิคอปเตอร์ใช่ครับอย่าง
เครื่องคอปเตอร์มา ไม่มีรถ
ในเรื่องของทหารในเรื่องของราชการอะไรก็ต้องนั่งคอปเตอร์แล้วก็มาลงที่โรงเรียนครับมันจะมีสนามโรงเรียน
โรงเรียนหลังเก่า หลังเก่า
เก่ามันจะเป็นตรงที่อนามัยแล้วก็ตรงที่ว่างนี่ครับ
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ข้างวัด
แม่ครู
ของ ครับแม่ครูสมจิตครับ
ตรงนั้นแหละ
อ๋อตรงไอ้ทับประปานะ
ตอนนั้น ใช่
ค่าศาลานั่นตรงนั้นแหละ
มั้งพี่ อ๋อครับโอ้เดินเดิน
สมัยเมื่อก่อน
ศาลาเรียนแต่ก่อน
จอดเครื่องบินเนาะเนาะ
แมนเดินต่อเครื่องบินเลย
เป็นโรงเรียนเก่า
เอ้าเขาเอินเดินจอดเครื่องบินมาครับ จอดเครื่องบินบ่
ครับ
ลานจอด
เดินเดินเดินจอดอ่ะ
เป็นเดินจอด
เดินจอด
ภาษาลาวเอินมันอะไรครับ
เดินเดิน
เดินเดินเดิน
ศาลาคือกันครับศาลา
มองจอดเครื่องบินบ่
ครับ
ครับประมาณนั้นนะครับแต่ก่อนเนี่ยเดินอย่างเดียวแล้วครับมีก็บ้านกกอกกกตูมก็เป็นทางเกวียนอย่างเดียวนะครับ
ใช่
ครับ
ป่ารก
สมัยก่อน ถ้าไปในเมืองก็
ไปเที่ยวธาตุก็เดิน
นี่นะครับเดินข้ามเขาไปเลยครับ
โอ้ย2 วันถึง
กกอกก็เดินมานี่กกตูมแล้วก็เดินข้ามไปเพราะตัวนี้มันจะใกล้กว่า
ไปห้าโมงหาหมอได้สั่นครับ ให้ลุงถิ่นหาหมอได้ลุงถิ่น
ฮะหาหมอคือเดียวเลยต้องย้างหาม
บ่ต้องย้ายคือเดียว
หาหมอกันยาง
เดียวไป แมน
อุ้มลูกอุ้มเต้ายาง
โอ
ครับ
ไปหา
้
ย้างไป
ข้าวสมัยแต่ก่อนไปขอข้าวนี่
บ่
สมัยคนสมัยก่อนเนี่ยถ้ารอดมานี่สุดยอดแล้วครับ
ก็ ไปข้าม
โอ
หาหม้อก็ไปโรงพยาบาลครับ
ภูเขา
<laughs>
ถ้าตายก็ไปวัดต่อ
ถามอีกถามอีกตอบถามอีกตอบ
โอ้
หาอะไรอีกครับ
ไม่หาแล้วครับไม่หาแล้วครับ
ก็คือไปโรงพยาบาลหิ้วไปแต่ขากลับแบกกลับ
ครับ
ก็ประมาณนั้น
ถ้าหาหมอไปโรงพักไม่เจอครับเจอแต่ตำรวจครับ
ไม่เจอใช่ไหมครับ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ
อ๋อสหาย
อืม
ผมก็ไปกับมุกลุงพลไม่ถูกเลยครับผมก็
เขาเรียกสหายเพราะเนี่ย
ไม่ก็คุยพี่ต้นแบ้ว่าแกชอบตลก
มีค่ายอยู่ที่โรงเรียนหลังเก่า
โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
หาหมอ ไปโรงพยาบาลครับ
ผมก็ไปไม่ถูกเลยเจอมุกลุงพลแล้วกัน
ตรงนั้น และแต่ก่อนตรงนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่
ครับผม
หาครูก็ไปที่โรงเรียนครับ
ใช่ครับผม
กลับบ้านพัก
โอเคครับขอบคุณครับ
ถูกต้องครับลุงครับ
ตัวนี้เป็นภูตากหมองครับตรงข้างหลังข้างหลังนี่ครับเป็นภูตากหมองครับ
ประวัติความเป็นมาครับ
อ่า
อดีตเมื่อ
ต่อ
โอ้